สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมครับ พบกันอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ฮออีดิววัวงามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมวเสียวล่าครับทักทายหอยดิวครับผม
สวัสดีครับ
หอยดิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซีทุกท่าน
วันนี้ก็ ได้งัวงามมาแบ่งปันพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องวันนี้มีหลายตัวหลายโคมครับ
ครับมีแม่ลูกแม่ท้องแม่สาวมีครบเบิดครับ
พิกัด แม่ลูกแม่ท้อง แม่สาว
ครับ
หนุ่มรออนาคตพอพันธุ์ก็มี
แม่นครับ
พิกัดบ้านไหนก็ครับผม
บ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับผมอ่าช่องทางติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หรือว่าสิมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับผม Facebook
ครับผม
Facebook เสนีภาษาคำภาษาไทยได้อครับเด้อ
ครับผมเอา
แล้วก็เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
แม่นครับ
ส่งได้ทั่วไทย อีสานส่งฟรีปะ
สารส่งฟรี
อีสานส่งฟรีแต่ถ้าราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยเนาะ
ครับ
กับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตะวันตกอยากได้โทรมาสอบถามครับ เอาบ่เสียเวลาไปตัวแรกแหกมัน
ครับ
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้แหละครับ
เอาตัวนี้เลยเอานุ่มรอเลยครับพี่น้อง
ครับ
ไปที่กำลังหานุ่มรออนาคตพอพันธุ์สีแดงๆแบบนี้ ช็อกโกแลตมันบ่
ครับช็อกโกแลต
นานพี่น้องอ่าทายาท
ช็อกโกแลตเจ็ดเดือน
จักเดือนหรอ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเม็ดสีอ่ะหนังหนาสีแดง รอๆพี่น้องนอกตั้งดี ป้าสีสองฟังพี่น้อง บ่มีแป้วมีป่าเลยเนาะบ่มีจุดด่างเลยอ่ะ อายุแค่เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเบิ่งโคนหาง ไข่ดำสำหรับใครที่กำลังมองหาหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันบาทอันนี้คือราคาร้องเนาะ
ครับ
ต้องบอกแขนดีเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ขาใหญ่พี่น้องแล้วก็หนารอเม็ดสีจัดจ้านอ่ะ สองหมื่นห้าเป็นราคาร้องนะครับ ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องภาคอื่นกับราคาตรงกันกับส่งฟรีได้นะครับ หนารอรอ สีเนี่ยไม่มีจุดมีด่างเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะสีสองฝั่งเหมือนกันความสูงเพิ่นร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องอ่ะสีต่ำๆไว้ แต่ว่าเม็ดสีพี่น้องจัดจ้านนี่ลี ใครกำลังหาอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเม็ดสีแบบนี้ สองหมื่นห้าเป็นราคาร้อง
ต่อรองได้ ครับ
พี่น้องเบิ้งเล็บอ่ะเบิ้งเล็บครับเบิ้งไข่ อ่ะนี่ครับนี่ อ่ะเม็ดสีจัดจ้านดีอ่ะตัวแรกแห้งหมานครับพี่น้อง อ่ะชุดต่อไปครับผม อ่ะพี่น้องถัดจากหนุ่มรอตัวต่อไปครับอ่าตัวที่สอง
ครับแม่สาวครับผม
อ่าเข้าสู่โหมดแม่สาวครับมีหนุ่มรอก็ต้องมีงัวสาว
ครับ สาว
ตัวนี้เป็นแม่สาวหัวโล้น
สาวหัวโล้นเก้าเดือน
ลูกลูก เก้าเดือนลูกสาวพอไหน
อ่าใบบุมีครับ
ใบบ่มีเบิ้งเนื้อหนังต้นโตครับพี่น้องเบิ้งอ่าพันธุกรรมดีอ่ะเบิ้งเฮ็ดเขามาให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับ แมนครับ
อายุแค่เก้าเดือน ความสูงร้อยเท่าไหร่
เบียดเบียนร้อยสามสิบแหละครับ
เบียดเบียดไปร้อยสามสิบนะครับ
ครับ
น่าจะมีร้อยสามสิบครับ
ครับ
เก้าเดือน เปิดไว้เจ้าบาทตัวนี้
หมื่นเก้าพอครับ
เอาหมื่นเก้า
ครับ
อ่ะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องอันนี้คือทำเขาให้เรียบร้อย
แม่นครับ
อ่าวัวทุกตัวประกันตำหนินะครับอ่ายาวนานหนึ่งเดือน
ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดอยากมักใส่เมาก็ผมก็มี มีเมาหนังแถมให้
อ๋อมีเมาหนังให้เนาะอันนี้คันไปเสริมเมาหนังนี่โอ้ส่งงามเลยเลยพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ อันนี้คือ เอามาใหม่ใหม่ก็ใหม่ใหม่ล่ะครับ
อันนี้คืองัวบ้านๆเฮาพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่เมาใส่หยัง
แม่นครับ ตอนแรกผมใส่เมามาอยู่บ้านนี่ผู้เฒ่าเพิ่นซื้อมาตอนสาวตอนหกเดือนหย่านมล่ะ
อืม
ครับ
ตะกี้ก็เป็นงัวงามแล้วเนาะ
แม่นครับ หัวโล้นเฮ็ดเขา
สิซื้อมาแพงนี่เนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นครับ ซื้อมาจาก
ครับ อ่ะนี่ครับ
ก็ คอกหนึ่งล่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นราคาร้องต่อรองได้แถมส่งฟรีอ่ะสวยๆครับเบิ้งไทย
เกินเนื้อบ่หลายครับ
อ่ะราคาเบียดเบียดเนื้อพี่น้องแต่ว่าเป็นง่วงงามนะครับพี่น้องหางลามดีสวยๆตัวต่อไปตัวที่สองตัวต่อไปเป็นวัวสาวตัวที่สองหนังหนาๆสวยๆ
ครับ ลูกสาวพริกแดงครับ
อ่ะตัวนี้ลูกสาวพริกแดงอายุ
ครับ อายุหนึ่งปี
อายุหนึ่งปีเอาเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์อ่ะแต่ว่าแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่
ครับ ทรงดีเหลี่ยมตัวดีครับ
อ่ะเลี่ยมโตงามพี่น้องสูงร้อยสี่สิบได้ปะ
ครับ ประมาณ เรา
ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันเนาะ
แม่น แม่น แม่นครับ
ลูกสาวพริกแดงหนึ่งปี
ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันปะครับ
เหมือนกันครับ บ่มีลายครับ
เหมือนกันไม่มีด่างไม่มีจุดนะครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ อ่า สองหมื่นหนึ่งก็แล้วกัน
เอาเกินตัวนั้นมาสองพันพี่น้องอ่าแต่ว่าตัวนี้มันได้ใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งตัวใหญ่หนังหนาเหมาะเป็น
ซื้อมาก็ ก็เกือบ เกือบเกือบสองหมื่นแล้วล่ะครับ
เกือบสองหมื่นแล้วพี่น้องโอ้โก้นหางไหม
ครับ เพราะว่า เพราะว่าซื้อราคา ซื้อไปเพิ่นก็ตีเกินเนื้อ เพราะว่ามันตัวดีครับ
แม่นมันงามเลยครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สูงเกือบร้อยสี่สิบนะครับอ่าเครื่องเพศดำสองหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับ
อันนี้คือราคาร้อง
ครับ
อ่ะต่อรองได้ครับต่อรองได้หางผัวงามหลากดินเลย
ผู้ใดจะไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ซื้อสาวน้อยดีกว่าไปซื้อแม่แยกลูกครับ
อ่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าตัวนี้
สองหมื่นหนึ่งพันอันนี้มันสดเนาะมันเป็นงัวสาวพี่น้อง
สด แล้วก็ยังซิง ยังซิงซิงอยู่ แล้วก็อายุยังบ่หลาย
ยังซิ่งซิ่ง แมนสิได้ลูกหลายเลยล่ะ
อ่า โอกาสสิหมันสิหยังนี่น้อยแรง
ครับ ถ้าถ้าแม่แยกลูกกับเกือบสองหมื่นมานี่เห็นในตลาดกับสองหมื่นกว่าครับพี่น้องแม่แยกลูกตัวใหญ่ๆนี่แบบนี้
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับ อันนี้เพิ่นซื้อเป็นเนื้อก็ได้อยู่หมื่นหกหมื่นเจ็ด
อ่ะ อ่ะ
ผมก็สงสารเพิ่นแหม
อ่ะ แมนเอามาเปิดแบ่งปันพี่น้องไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ซะเนาะ
ไปเลี้ยงดีกว่าครับ แม่นครับ
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับเป็นราคาร้องวัวแม่สาวหนังหนาอ่ะสวยๆตัวต่อไปครับผม
แม่ลูกโคมนี้เลยกำลังยืนดีดี
อ่านี่ที่เด็ดเลยครับพี่น้องที่เด็ดเลยแม่ลูกเทพเทพอ่ะแม่ลูกสาวพอไดตัวนี้
ลูกสาวพริกแดงครับ
ลูกสาวพริกแดงเนาะอ่ะแม่ลูกลูกสาวพริกแดงได้ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
สี่เดือนกว่าครับ
ได้สี่เดือนโอ้ใจลูกเก่งเนาะ
แม่นครับ
ลูกงามพี่น้องมึง
เป็นแม่ แม่บอกที่คนมองข้าม แต่ว่าจ่ายลูกขั้นเทพครับ
อ๋อเนี่ยพี่น้องการซื้องัวครับบ่จำเป็นต้องซื้อแม่ใหญ่โตแดงโตย่ามเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้แม่สีลูกสีแดงเข้มนะครับพี่น้องดูครับอ่ะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตอันนี้ลูกสาวพริกแดงสี่เดือนเนาะ
ครับ
อ่ะเบิ้งเม็ดสีครับโคนหางใหญ่ๆ แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ตัวนี้
ประมาณร้อยสามเจ็ดถึงร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดถึงร้อยสี่สิบ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งรอบรอบตัวโตลูกครับ อ่ะพี่น้องนี่แม่เพิ่นทับไป
ยังครับ
แม่เป็นท้องว่างแล้วกันเนาะ
ครับ
ลูกสาวพริกแดงสี่เดือน
ครับ
ให้ลูกงามๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับครบนี่
เปิดสามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาท
ครับ
ถูกตัวละหมื่นหกพี่น้องแม่กับหมื่นกว่าลูกกับหมื่นกว่า
ครับ
คือราคากับประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่แล้วแม่นครับ แม่นครับ
คือนี่คือราคาเนื้อนะพี่น้อง
ต่อรองกันได้อีกเดะ
แม่มันก็จังไดก็คุ้มพี่น้องตัวละหมื่นหกนี่คือราคาห้อง
ลูกเพิ่นเก่งแรงครับ
พี่น้องเบิ่งลูกกับสวยนะครับลูกหนังหนาแล้วก็ตัวใหญ่ลูกสาวพริกแดงสามหมื่นสองเป็นราคาร้องต่อรองได้ส่งฟรีท
ครับ
ั่วภาคอีสานอีก
ครับ
อ่ะถือว่าราคานี่จับต้องได้พี่น้องกับแม่ลูกงามๆถ้าแม่ท้องก็สองหมื่นสามหมื่นเหมือนเนาะ
แม่นครับ
แต่ละโตพี่น้องอันนี้เห็นโตแล้วแม่นี่ท้องว่างเด้
ท้องว่างครับ
เอาตีท้องว่างแล้วกันเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจท้อง
ครับ
สามหมื่นสองครับแม่ลูกเทพๆสีจริงมันแดงสดนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ครับ
อ่าชุดต่อไป
เป็นงัวท้องครับ
อ่ะเข้าสู่โหมดงัวทองเป็นแม่หัวโลน
หัวโล้นท้องเคฟสามหนึ่ง สามเดือนครับผม
หัวโล้นท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือน
ประกันท้อง
ท้องแรกหรือท้องสอง
ท้องที่สองครับ
อ่ะท้องสองท้อง เค เอฟ สามหนึ่งอ่ะสามเดือน
ครับ ครับ
แข้งขาใหญ่ครับหัวโล้นสายพัฒนาเลย
สูงร้อยสูงร้อยสี่สิบห้าแม่นครับ
อ่ะนี่พี่น้อง
เชื่องดีครับลำตัวยาว
อ่าตรวจท้องเรียบร้อยเนาะมีคลิปการตรวจนะครับ
ครับ แม่นครับ
อ่าอัลตราซาวด์เนาะ
แม่นครับ
อันนี้เขาไม่ได้ล่วงนะพี่น้องอันนี้คือให้หมออัลตราซาวด์เลยมีคลิปของหมอตรวจสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าแม่หัวโล้นท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือน
สามเดือนครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพอครับ
เอาสองหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
อ่ะไปมักง่วงงามไปมักไปรุ่นครับแม่สาวหัวโล้นสวยๆสองหมื่นเก้าเป็นราคาร้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องสองหมื่นเก้าอ่ะรอรุ่นเพจเอาเนาะ
แม่นครับ
สามเดือนตำนี้บ่มี
งัวทรงนี้ งัวทรงนี้แต่กี้ ราคาสี่ห้าหมื่น
บรุษบรุษหาหมื่น
ตะ แม่นครับแต่ว่าไปซื้ออยู่ตลาดก็มีสองหมื่นกว่า อันนี้ซื้อนำคนรู้จักกันครับ
ครับผม
สองหมื่นกว่า
อันนี้คือเราเปิดไว้เนาะสองหมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นเก้าต่อได้แถมส่งฟรีนะครับพี่น้องท้องกับ
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่งสวยๆเลยอ่ะตรงนี้ราคาเริ่มง่วงก็เริ่มแข็งขึ้นนะพี่น้อง
ครับ
อ่ะซื้อไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
คนก็บ่อยากค่อยอยากขายแล้วตอนเนี้ย
ในขอก็ไม่อยากขายแล้ว
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับอ่ะสวยๆนี่อ่ะนมซีบ่มีติงครับพี่น้องอ่ะสวยๆเลยสองหมื่นเก้าพันบาทชุดต่อไปครับตัวต่อไปพี่น้องเอาแม่ลูกไซส์ใหญ่ๆครับพี่น้องครบนั้นสามหมื่นเท่าไหร่ก่อนครบนั้น
บ่มีครับ สามหมื่นสอง
ครบนั้นสามหมื่นสองพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกเทพๆอีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าแม่นี่ไซส์ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
เป็นแม่ลูกลูกสาวครับลูกตัวเมียสวยๆ
ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ลูกสาวช็อกโกแลตอ่าเพิ่นได้พ่อสองเดือนไปแล้วนี่
เดือนกว่าครับ
ได้เดือนกว่าพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเลี่ยมโตงาม
เอ้อ ยืนแหมสุดยอดอีหลีว่ะ
<laughs> ปานนางงามเนาะ
ครับ
<laughs> พี่น้องบ่ต้องไปจัดทางยากเลย แม่พ่อเป็นร้อยห้าสิบปุ่นติ
แม่ร้อยห้าสิบบวกครับ
เนาะไซส์ใหญ่เลยแม่น้องเอาง่วงแม่บอกแม่พันธุ์แล้วก็จ่ายลูก
ตีไปร้อยห้าสิบห้าบ่ขาดอะครับ
เพิ่น ตีไปร้อยห้าสิบห้าเลย
แม่นครับ
ใส่ใหญ่เลย แต่ว่าจ่ายลูกแม่เป็นสีบักตาลสุกแต่ว่าลูกนี่แดงพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่น โอ้พี่น้องอันนี้อายุแค่เดือนกว่านะครับพี่น้องยังไปได้อีกหลายเลย
หนังกำลังมาเนาะกำลังมาครับ ครับ
กับ อ่ะเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สอง คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดสามหมื่นหนึ่งพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาท อันนี้เป็นราคาร้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับ
อ่ะพี่น้องสามหมื่นเอ็ดครับพี่น้องเบิ้งลูกไหม
ถ้ายกมีราคาพิเศษนะครับ
ป้า พี่น้องถ้ายกคูราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่ครับโคมนี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันบาท โคมนี่สามหมื่น สองพันบาทพี่น้องถือตัวละหมื่นกว่าบาท อันนี้ถือตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อย
แม่นครับ
เลี้ยงได้กับบ่ขาดทุนพี่น้อง <laughs> นี่เลี้ยงได้กับบ่ขาดทุนตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยคือสองหมื่นเอ้ยสามหมื่นหนึ่งเนาะ
ถ้ายก
ตัวละหมื่นห้าห้าร้อย
ถ้าถ้ายก ถ้ายกสองโคม
ถ้ายกสองโคมถ้ายกสองโคม
ถ้ายกสองโคม
อ่ามันมันปกติ
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดมาสองโคม
ห้าหมื่นเจ็ดพอ
เอาห้าหมื่นเจ็ดได้สี่โต
แม่น
ห้าหมื่นเจ็ดได้สี่ตัวนี้นะครับพี่น้อง
อันนี้คือราคายกเท่านั้นเด้อครับ
อันนี้คือราคายกเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดถึงตัวใดสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ป้าพี่น้องถูกตัวโคมละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ <coughs> สองถ้ากรณีพี่น้องยกนะครับ อ่า ตัวนั้นสามหมื่นสองตัวนี้สามหมื่นเอ็ดถ้ายกคู่ห้าหมื่นเจ็ด สรุปแล้วคือเหลือโคมละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่ลูกเทพๆครับพี่น้องนี่ อ่ะ เรื่องร่วมส่งอีกปะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีพร้อมสุดยอดครับพี่น้องส่งฟรีอ่ะส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยครับสองโคมห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ อ่ะนี่ครับแม่ลูกเทพๆแบบนี้ อาหยาได้พี่น้องใส่ ร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วก็ให้ลูกงามๆแบบนี้เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เดี๋ยวชุดต่อไปครับผม โอ้มีนุ่มลอยอีกตัวหนึ่งอ่าเกือบลืมเกือบลืม ตัวนี้เฮ็ดเขาแล้ว
เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ช็อกโกแลตครับ
ลูกชายช็อกโกแลตได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
หกเดือนครับ
อ่าลูกชายหกเดือน เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นครับเลี่ยมโตงาม
แยกนมใหม่
มามาพร้อมกันกับตัวนั้นเนาะ
แม่นครับ แยก แยก แยกแม่ใหม่จากสูบจักหน่อย
อ๋ออย่าเพิ่งเพิ่นแยกแม่ใหม่เนาะ
ครับ
น้องเอาไปคุ้นเอา
คราวเดียวก็ปกติครับ
แต่ว่าตัวนี้เลี่ยมโตหนาดี
แม่นครับ
ครับแล้วก็หนารอทีมขั้นทำเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องไข่ดำสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
สูงร้อยยี่สิบนะครับนี่หนังหนา เปิดราคาไปเท่าไหร่นุ่มรอ
หมื่นเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทอันนี้คือราคาร้องเนาะ
ครับ
ราคาร้องแล้วก็ต่อได้ครับพี่น้องอ่ะหมื่นเก้ารอรอเลย ไข่ดำนะครับพี่น้องโค่นหาง ดูช้าๆนะครับ พี่น้องมักเอาต่อเอาเด้อครับ มักตัวใดหรือว่ายกเบิดนี่ก็ได้ เบิดนี่แห่งได้หลายหลายเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวกับหมื่นเก้าพี่น้อง
ราราคาพิเศษ
อ่างัวสาวกับหมื่นเก้าหนุ่มรอกับหมื่นเก้าหรือสิเอาตัว ตัวพุ่นกันเลยนะตัวแรกเนาะสองหมื่นห้าพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
คือถ้าเอาเยอะมันไปโซ่หม่องเดียว มันลดได้หลายเลยพี่น้อง ขาดบ่ถึงครับคุณหลาพดอ่ะถ้าแม่ลูกก็ถือโคละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องส่งฟรีพร้อม ราคาส่งก็หลายพันแล้ว
แม่น
อ่ะนี่ถือว่าเป็นสุดคุ้มพี่น้องนานๆเจอกันทั้งอ่ะสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหกหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผม
ครับผม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
แม่นครับ
Facebook กับเสนีปัสสะคำ
เสนีประสาคำแม่นครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้โชว์มันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ